วันนี้น้องดาวมาทำบุญนะคะ วันนี้
ครับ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  ครับ เจ็บ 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 ครับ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 
วันนี้มาทำบุญนะคะ โอ้สุดยอดมากเลยค่ะ เอาอย่างเดียวค่ะใบเดียวไม่พอครับต้องเอาเยอะๆดาวบอกเอาเยอะๆ อ่ะนั่งดีๆนั่งดีๆน้องดาวนั่งดีๆครับ อ่ะน้องดาวนั่งดีๆครับ
เอา
เอาออกแล้ว ถ่ายวิดีโอเอา เพราะว่าอันนั้น เนี่ย
ที่มา
หอดบอหอดบอ
กินโซดา กินโซดา
อ่ะนั่งดีๆนั่งดีๆติล่ะ
แต่ว่าถ้าคนไม่มีกินโซดา ไม่กล้ากิน โซดา
อ๋ออย่าดึงผ้าถุงแม่ตาอุ้ม
ก็เทน้ำ เพื่อจะไปที่ แล้วเติมน้ำจากเวที แล้วก็ ดื่มให้หมดเรื่อยๆ
อ๋อให้หนูกดให้แม่ชีหน่อย
เอาฟักทองใส่ ฝาโป่งนะครับ แจกเป็น
ใช่ไหมถ่ายรูปใช่ไหม
อย่างที่เราถือ
เป็นค่ะลูก
ฟักทอง เขาฟัง
หมาหมาหมา เอ้ยเดี๋ยวโอ้ย หมุนไม่ปุ้ยครับ หมุนไม่ปุ้ยครับทีมงานนี้
เอาเข้ามาเลยเหรอ กล้องถ่ายยังไหน
หนึ่งครับเราไม่มีต้องมาถามลูกว่า
โดนชื่นตีหัวโอ้
ถึงแม้เราจะตาย
น้องดาวจะขออีก
เอาลงครับเอาลงครับเอาลงครับครับครับเฮ้ยครับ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  ครับ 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 สวยครับครับ
ข้าวโพด บรรยากาศนะคะ
ครับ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  เอาใส่ถุง กลับด้วยกลับด้วยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว นาโนนาโนนาโนกล้องแม่นาโน
เอา กลับด้วย กลับครับ
ใกล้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  นาโนครับ โอ้
สวยแล้วกลับแล้วครับ
มาแม่เจ็บแทนบ่ลูก แม่บ้านเจ็บแทนบ่ ผ้าถุงแม่มันเจ็บบ่ได้ ผ้าถุงแม่มันเจ็บบ่ได้ เอาเอาโอ้ให้แม่มันนะ เอาเอา เจ็บเจ็บ โอ้ย
เอาน้องดาวกลับสวยๆแล้ว กลับสวยๆเอาลง เอาลงจับเอาลงกลับ กลับแล้วกลับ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 
ดึงผ่าลงนะพ่อดึงผ่าฟังนี่ลง อ๋อกอดได้ครับกอดได้ครับ จ้า ขอบคุณค่ะ ค่ะ เข้าไปหาได้นะคะเข้าไปกอดถ่ายรูปได้ค่ะ กอดหน่อยน้องดาวแม่กอดหน่อย นู่นค่ะบัวบาน
ตามองก็ดาวอ่ะ ตามองดาว ไหนกับโผดมดยัง
นี่สากกระเบือ นี่ข้าวโพดฟัก
เอามาเผื่อน้องฝักนึง
หาช่องไปหาดาวไม่เจอ
ไม่ได้หาช่องไม่ได้
ข้าวโพดค่ะข้าวโพด เอาข้าวโพดออกก่อน เออ หนูไปหน่อยลูก
จังเนอะน่ารักจังเลย
เย่พี่โนกลับมาครับ งั้นหนูขออนุญาตนะคะจบคลิปวิดีโอนี้นะคะ เพื่อดูน้องดาวช่วยพ่อเลยนะคะ ขอบคุณมากๆที่รับชมนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ